สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ลุงเริญป้านึก family
สวัสดีเจ้า
วันนี้อยู่บ้านสวนพะเยาเหมือนเดิมครับ มีเมนูแปลกๆมันนี้ ลุงเริญน่าจะเคยกินครั้งแรกเนี่ย ป้านึกบอกว่าจะแกงมันปู ใส่ปลานิลแกงอ่อม ยังไงป้านึก
เขาจะตำเนี่ยเนื้อปูเนี่ยเขาจะเอาไปตำคั่นเอาน้ำมาแกง
มาแกงอ่อม
แกงอ่อม มันปูนี่เดี๋ยวเขาไปล่างเขาก็จะเอามาใส่ตัวต่ำกันเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นมันปูไปเลย
แล้วก็พิเศษ ป้านึกบอกว่าปูนาเล็กๆนี่จะแกงด้วย
เอาแกง
นี่นะ ล้างสะอาดแล้วก็แกงใส่กับปลานิล
อ่อม
เอา
เดี๋ยวจะแกงให้พอเจ้า
คอยติดตามครับ ผมว่าเคยกินครั้งแรก
อันนี้ต้องเอาไปโขก
โขกเอาน้ำ เอามันปู
คั้นเอาน้ำ
คั้นเอาน้ำปูนะครับ มันปูนะครับรอบนี้ไม่ใช่น้ำปู รอบนี้เอาแต่ไขมันมันเหลืองๆนี่ครับมาแกง ช่วงนี้ปูนาเยอะก็ เมนูตาม ธรรมชาติตามเท่าที่มีครับ
ปีหนึ่งมีเตียหนึ่ง
ปีหนึ่ง เมนูนี่แปลกๆนะครับผมยังไม่เคยกิน
แต่ปูเนี่ยมีตลอดแต่มันบ่มัน
แต่แกงปูก็ยังเคยกินอยู่แต่ใช่มันเยอะมากนี่ครับ เราจะคว้าเอามันไปแกงใส่ปลา
มันจะมันตอนเนี้ยตอนเข้าออกเข้าเหลืองเนี่ย
ประมาณนี้ก็ได้แล้วเนาะแกงอ่อม ลุงเริญก็จะไปเก็บผักสำหรับใส่อ่อม
ขอมันปูได้จี้แล้วก็เอา มาล้างให้สะอาดเจ้า ต้องกระชอนหูเล็กนะถ้าหูใหญ่มันก็จะหลอดไปให้หมดเจ้า วัตถุดิบ แกงอ่อมมันปูจะมีตั้งละเฮามีปูแกะเอาแต่เนื้อมันกับมัน จะมีตัวปู เอาใส่ตัวเจ้าแล้วมีหอยแมลงภู่ มีปลานิล แล้วก็มีมันปู แล้วก็มีผัก ถั่วผักยาวใบชะพู มีผักชีลาว หอมแป้นเปอร์ก็คือหอมอย่าง ผักชีฝรั่ง แล้วก็ มะแขว้งมะเขือพวงนะเจ้า ขาดไปได้ก็มะเขือเจ้าพญาของเขานี่เจ้า มะเขือเจ้าพระยา กำนี้เฮาจะมาโขลกเนื้อปูกั๋นก่อน ปูเฮามีหลาย แม่นึกจะแบ่งเป๋นทำอ่องปูตวยเจ้า จะแบ่งเกิ่งไปทำอ่องปู อันนี้ต๋ำก่อน เอาเนื้อมาต๋ำก่อนเจ้า ต๋ำแล้วก็คั้นเอาน้ำมัน ต๋ำหื้อละเอียดเลยนะเจ้า จะปั้นเอาน้ำมัน เอาตี้โขลกแล้วมาคั้นเอาน้ำ แล้วก็จะต๋ำต่อรอบสองเจ้า โขลกให้ละเอียด
อ๋อ นี่คือเอาน้ำแกงใช่ไหม
เนี่ยน้ำแกง
น้ำแกงอ่อม โอเคเลย น่าจะอร่อยอยู่นะ สีไม่ดำเนาะ เป็นสีมันปูไปเลย
เจ้า โอ้
เติมน้ำอีกไหม
เติม
ช่วยกันทำ หิวแล้วครับ เมนูนี้กินครั้งแรก
เมนูนี้ต้องหลายคน
ยากเหมือนกันเนาะ แต่กินของอร่อยต้องใจเย็นๆ ป้านึกบอก ที่มันเยอะก็จะทำเก็บไว้เนาะ
ที่มันเยอะจะเก็บ
เก็บไว้
ทำอ่องปูไว้
อ่องปู แต่ไม่ได้ทำให้ดูเนาะ
ยังไม่ทำให้ดู
เอา
จะให้ทำดูวันหลัง
ยาว เอาน้ำมาแกง น้ำปูมาแกงอ่อมให้ดู โอเคแล้ว คั้นน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามาตำเพิ่มนะครับ ตำเพื่อจะปั้นเอามันปูเหมือนเดิม ช่วงนี้ป้านึกกรองมันปูล็อตแรกอยู่ แกงอ่อมนี่จะใช้มันปูล้วนๆ เลยนะเนี่ย สมน้ำขลุกขลิก
ส่วนรอบสองจะไว้ทำอ่องปูเจ้า อันแบ่งมาแกงอ่อม แกงอ่อมเนี่ย
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ทำอ่องปูนี่ใช้เวลานาน
ใจนาน
ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ที่จะไปทำนะครับ มันต้องเคี่ยว เดี๋ยวค่อยทำให้ดูวันหลัง
หลายชั่วโมง
เอาวันนี้แกงก่อนหิวข้าวแล้ว แกงอ่อมก่อน
เอามาเตรียมหั่น มะเขือกันก่อนเจ้า ที่จะใส่แกง ผักอีเลิศ ใบชะพู อันนี้ผักชีลาว อันนี้ผักชีฝรั่ง ทำไปกันนะเจ้า นี่ใส่ท้ายๆเลย ถั่วผักยาวก็จะเด็ดพอดีคำเจ้า ถั่วผักยาวนี่เขาจะใส่เกลือเดียว
มันจะคล้ายๆแกงแคนั่นแกงแคแกงอ่อมเนาะอันเดียวกันนะ
แกงอ่อมอันเดียวกัน
แคแกงอ่อม เสียงรถก็จะเข้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ดูดข้าวกัน
แกงของแม่นึกนี่แม่นึกย่าไว้แล้ว มีตะไคร้หอมแดง กระเทียม แล้วก็หัวกระชายนิดหน่อย ขมิ้น แล้วก็พริกชี้ฟ้า แห้ง พอ น้ำเขาเดือดแล้ว มันปูจะจับกันเป็นก้อนๆเจ้า พอเดือดเขาก็จะมาปรุงรสกันเจ้า ผงปรุงรส ผงนัวเจ้า น้ำร้อนแล้วเอาปลาลง เอาปลาลงไปแล้ว ห้ามกลนปิดฝาทิ้งไว้ ประมาณ 15 นาทีเจ้า 15 นาทีแล้วเจ้า ต่อไปจะ เอา ผักเป็นมะแข้งมะเขือ ลงใส่เจ้า เขือมะเขือ เอามะเขือใส่ ตามด้วย มะถั่วฝักยาวกับ มะเขือพวงเจ้า ตามด้วยปู แล้วก็หอย แมลงภู่ แล้วก็ปิดฝาไว้สัก ประมาณ 10 นาที จ้า วัตถุดิบของเฮาก็สุกหมดแล้ว ปิดท้ายด้วยใบชะพู ผักชีฝรั่ง
ชีลาว
ผักชีลาว หลายผักชี
ชีลาวเจอผักชีฝรั่ง อร่อยแน่นอน เรียบร้อยครับ เมนูเด็ดบ้านสวน เดี๋ยวตั้งโต๊ะกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีเจ้า
มากินข้าวน้ำกันครับ
มาเพื่อนๆกินข้าว
อ่อม มันปู ใส่ปลานิล ใส่หอยแมลงภู่ใส่ตัวปู นี่
ล้ำขนาดแล้วเนาะ
เดี๋ยวชิมดูก่อน
มันจะกินข้าวเหนียวเจ้า น้ำมันกระล้ำอยู่แล้ว
แซ่บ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 ป้านึกบอกว่าห้ามติดใจเมนูนี้ <laughs> ทำยากมาก ยากจริงๆครับ กว่า
แล้วจะมันมีปูเนี่ย
จะได้น้ำปูออกมา แล้วก็
มันปู
เอาน้ำปู น้ำมันปูมาแกงอ่อม แซ่บๆครับ
โอ้ย
จะได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังนะครับ คนทำปู
ปูนี่
หนีบมือ ไม่กินข้าวด้วย ตัวปูก็กินได้นะครับล้างสะอาด
มะเขือ
มัน หน้านี้มัน นี่ ผักหลายๆ
มันเจ้า ล้ำป่ะ กินชิก
กินแล้ว แซ่บอยู่
อ้าวกินน้ำไปตัวนึง
อันนี้ ไข่เจียว
ไข่ขาว
เฉพาะไข่ขาวนะครับไข่แดงป้านึกเอาไป
อ่องปู
ตีเป็นอ่องปูไปแล้ว แล้วก็จะเคี่ยวอีกหลายชั่วโมง แซ่บแซ่บ อันนี้ ปลาฟัก ที่ปลาฟัก
แม่ว่าเพาะเหมือนอันแกงนั่นน่ะ ใส่ไก่ใส่จะล้ำ
เมนูเจริญอาหารครับ
เอาไก่ก็ได้นะเจ้า แกงใส่
อันนี้เป็นสูตรเหนือเนาะ
สูตรเหนือสูตรยาย ยายจะแกงให้กินตอนละอ่อน ข้าวคั่นเอามันสดๆเลย
แล้วก็ลงแกง
ลงแกง
เป็นน้ำแกงไป เข้มข้นเนาะ
เข้มข้น
ช่วงนี้มีปูเยอะ ไปลองทำกินดูนะครับ ตัวมันก็อร่อยเนาะ มัน
มันตัวน้อย
เป็นปูนา
ได้ปูนาน่ะ
ปูนาแท้ ส่วนตัวใหญ่ๆมันเป็น ปูพันธุ์ที่เขามาปล่อยนะครับ ตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆ แตกต่างจากน้ำปูเนาะน้ำปูนั่นจะ
เอาหมดเลยให้มันดำ
เอาหมด อันนี้เอาเฉพาะมัน
มันกับหน้าอก
คลิปนี้กินให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวจะกินข้าวต่อครับตากล้องกลืนน้ำลายแล้วครับ <laughs> ตากล้องหิวข้าว คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ
ป้านึกก็ขอฝากช่อง ลุงเริญป้านึก family ตัวเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเจ้า
ครับ ครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย
แซ่บๆครับแซ่บๆ
กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเคี่ยวอ่องปู ที่มันตีเฮาขั้นดอกกี้นะเจ้า เอามาเคี่ยว
ที่เหลือทิ้งไว้
ที่เหลือทิ้งไว้ครึ่งหนึ่งเอามาแป๋งอ่องปู อ่องปูก็คือมันปูเนี่ยเจ้า เคี่ยวให้จนน้ำแห้ง เหนียวเหนียวแล้วพอดีแล้วก็ เสร็จเลย ปรุงแล้วเจ้า ใส่ผงปรุงรส ผงนัวให้น้อยอย่างละน้อย
ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
โหได้หลายกระปุกเลยนะเนี่ย ปุกเล็ก ชิมชิมชิม ต้องชิมข้าวเหนียว เราสามารถปรุงตามรส ตามใจชอบได้ใช่ไหม
เจ้า
มัน แซ่บครับ เยี่ยม
รอให้มันเย็นให้มันกล้าม ให้มันเช็ดตัวแล้วก็ค่อยเอาใส่กระปุกเจ้า